เจ้าสิมาดีใจอีหยัง อีหยังอ่ะ
มาปิ้น
มันเป็นหมักปิ้น มันมันมันแม่นสะแบงดอกสะแบงบ่
เต็มบ้านเลย
พี่น้อง ก็มันเห็นอันบักปิ้นเลยมันจะมาจะมาดีใจอีหยัง เจ้าสิมาดีใจอีหยังเจ้าสิได้กวดได้น่ะนะ เจ้าสิได้กวดได้น่ะหนู เตรียมหนาเตรียมเดินแค่นี้ดี
เต็มเลย
พูดแล้วเขาไปนอนนี่เงี้ยเท่าผมต้นน่ะ
เอาเริ่มเก็บสารด้วยนะ
อ๋อ มันเขาไปนอนในเงี้ยเท่าผมต้นน่ะ
โห ที่แรกเขามาแรกๆเห็น นี่นะคะ แม่ว่าลมแห้งฝนตก ฝนตกแห้งอยู่บ้านนี่แรกๆมาบ้าน
หนู
อยู่หน้าบ้านซ้ำนี่เบิ้งเขาไปเปิดประตู
มาลุ้นกันว่าขั้วเขาอยู่ไหนเอากุญแจมา
เต็มเลย
กุญแจที่ไหน
กุญแจอยู่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งขั้วกันว่าขั้วเขาอยู่พังบ่
นี่เบิ้งต้น
ดอกนี้มันมันจะใส่มันเด็ดมันเลยมันเด็ดต้นมัน
ใช่
เอาเบิ่งขั้วเลย
ยังบ่ฮู้จักต้น
เบิ่งฟ้าแสดงว่าลมแห้งมันดูมันนั่น ดอกคูณมันก็ยังหลุด มาแต่พุ่น
ครัวบ่เหลือดอกโนวา โอ
ลม้แห้งนี่นี่แห้งเขาเป็นหยังบ่
มาปิ้นมาปิ้น
แห้งเขาบ่เป็นหยังบ่แม่นบักปิน
เนาะมาเป็นเนาะมันเป็นหมากปิ้น
มามาดูครัวกัน
โอ้ย มัน
มาลุ้นกันว่า เฮ้ยน้ำบ่หัว ครัวเราดีมากแต่แต่ก่อนพี่น้องครับครัวผมนี่ <coughs> โป้งไม้มันมันหลายแล้วบัดนี้ใบไม้มัน มันปิวมากใส่หลังคาเฮียนแล้วบัดนี้พอตั้งแต่ฝนตก ใบไม้มันมา อัดอยู่ห้างลิ้นแล้วบัดนี้น้ำมันก็ท่วมพอแต่มันท่วมแล้วมันก็สิหล่นลงมา ครัวผมนี่คือมูลเบิดเลยเด้ แต่ว่าบัดนี้ก่อนสิฮอดหน้าฝน ก่อนที่ฮอดหน้าฝนบัดนี้ผมก็เลยไปเอาอันนั้นออกแล้ว ไปเอาใบไม้ออกแล้วนะครับพอเป็นการป้องกันเขาต้องป้องกันเขาต้องตัดไฟเลยแต่ตัดต้นลมเขาก็เอาใบไม้ออกซะก่อนเดี๋ยววันนี้ฮอดหน้าฝนแล้ววันนี้ฝนตกแห้งไปไหนครัวเราก็ไม่ท่วมนะครับ ดีมากไปเบื้องหน้าบ้าน่แต่ว่าหน้าบ้านนี่หกมากจะต้องได้กวาดหน้าบ้านก่อนจะได้พักผ่อนง่ายบ่มื้อนี้
เย
มึงดู ป๊าด มันเข้ามาจังไหนบุเนี่ย มันปิวแสดงว่าลมแห้งครับพี่เด้นี่
มันล้มแหง
แสดงว่าลมแห้งครับ
ล้มแหงแล้วเต็มอยู่ปุ่นนะเบิ้งสาก็ลืมเก็บ <laughs> สาสาดไว้ลืมเก็บ
มึงดู
เออกวาดไปกวาดไป
ลมแห้งครับ
อีกตรงนั้นตรงนั้นอีกค่ะ